นี่นะคะพวกเรากำลังจะดินเนอร์นะคะ ดินเนอร์ด้วยอันนี้มันเป็นไข่เจียวใส่ ไข่ขยี้นะคะขยี้นะคะ อันนี้ ความผัดคะน้าฮ่องกง อันนี้นะคะ ปลาเค็มนะคะ นี่เรากำลังจะดินเนอร์กันนะคะตามภาษา สาว high-end
ไม่เป็นไรสาวบ้านนอกดีกว่า
สาวบ้านนอกค่ะเป็นคนบ้านนอก
Middle of nowhere
Middle of nowhere นะคะดิฉันกำลังจะกินกันตามภาษานะคะดิฉันขอถ่ายครัวแวบๆได้ไหมคะคุณเอาแบบแวบเดียว แวบหนึ่งได้ไหม
อะไรคะ
ขายครัวแวบหนึ่งได้ไหม
คนนี้เหรอ
ครัวนี้
อ๋อได้
แวบเดียวนะ <laughs> ที่พวกฉันสั่งสิ่งสถิตนะคะ ตอนนี้นะคะนี่ เราจะกินกันแล้วนะคะ เราก็จะมี โฮคาเดนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะกินของที่แบบว่าวิริสมาราที่สุดก็คือ กิน ไวน์ขาวนะคะแล้วต้องกินกับปลานะคะนี่ค่ะไวน์ขาวกินกับปลานะคะ เหมาะสมมากเลยนะคะโอเค คณะนี้เด้อค่ะเด้อเรากำลังมาดูสำรวจคอกแมวของคุณบ้านคนหลังนี้นะคะอย่าเพิ่งเอาไปเอานะคะ นี่นะคะป้าติโทสู ดูแมวที่แต่ละตัวนะคะจะสมบูรณ์พูนสุข กินหมีพี่มัน อยู่กันแบบ โอ้โหสบายเป่งเลย แล้วก็จะนั่งดูฟังเสียงน้ำไหลนะคะน้ำไหล ไซเลนเป็นตัวปลาว่ายวนไปมาหน้าดูเอ็น แต่ละตัว ดูสุขภาพดูความสุขของเขาที่มีสิคะ เห็นไหมตัวเบลอเลยไหมดูเทียบขนาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนโดนะคะมีความสุขในการเล่นของปีนป่ายนะคะ แมวนี้คือแมวที่ พี่แมวเก็บมาเลี้ยงนะคะตอนนี้จะเป็นตัวแม่ตัวแม่อยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะตัวแม่หายไปไหนเนาะตัวแม่ก็ใส่เสื้อสีชมพูนะคะอันนี้ลูกๆเขานะคะ ดูลูกสิคะ นี่ถ้าไปอยู่ร้านแก๊สที่ หยิบผิดถังได้เลยนะเนี่ยปตท.เนี่ยดูโห นี่นะคะ จึงจะดูก็ดูไม่ออกแม่เขาหายไปไหนเนี่ย เราเดินตามหาแม่นะคะ นี่นะคะดูความสุขเล็กๆของแมวที่นี่นะโอ้โหถ้าเปรียบเทียบกับอีดอกทองรถลอนดอนนี่ รถลอนดอนมึงไม่ต้องมานั่งอิจฉาชีวิตใครหรอกอีดอกมึงทำความสุขมึงทำความชีวิตความเป็นอยู่มึงให้ได้มากเท่าแมวพี่แมวก็พอนี่โรถขี้เป็นนี่เป็นทางเลยนะมึงดูนี่ใส่เต้าหู้นะคะยี่ขี้เยี่ยวขับถ่ายเป็นที่เป็นทางนะไม่งั้นอายแมวนะ เอ๊ะทำไมหาแม่แมวไม่เจอเนาะอันนี้เป็น connecting room นะคะ คือเหมือนกับว่าจะเป็นห้องเชื่อม สามารถปิดให้ได้แค่นี้ แล้วก็เปิดออกไปนะคะ แล้วก็ join room ได้เป็นอีกห้องหนึ่งก็คือเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ อันนี้ก็เดินออกไปในสวนนะคะ อันนี้สวนสวนสวยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ทำภารกิจตามหาน้องแมวกันต่อดีกว่ามันหายไปไหนพี่แมวตัวแมวตัวแม่ไปไหนไม่รู้อะ
ตัวแม่
ตัวแม่ไปไหนไม่รู้
ตัวแม่อยู่ในคอนโดป่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน อันนี้ก็เหมือนว่าเดี๋ยวออกจากประตูบ้านออกไปก็จะเจอน้องนะคะ นะโอเค บาย